ค่ะสวัสดีค่ะพ่อตาบค่ะ
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่
ครับ
ะ
ะลูกตาค่
สวัสดีคร
ค่ะ สวัสดี
ะ
ับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาติดตามเรื่องราวความฝันของพ่อตาบเนาะค่ะเนาะหลังจากที่เพิ่นบ่อยู่บ้านค่ะบ่อยู่บ้านมาเกือบเดือนเนาะคุณพ่อเนาะคุณ
เกือบเดือน
คุณพ่อเพิ่นไปทำงานมาค่ะท่านผู้ชมก็แอดก็มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณพ่อเนาะได้ยินข่าวว่าคุณพ่อนี่เพิ่นกลับมาบ้านค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อเพิ่นสิได้แนวทางตัวเลขแนวทางความฝันตัวใดมาฝากท่านผู้ชมเนาะก็ให้เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะคุณพ่อฝันว่าจั่งใดคะ
โอ้ยมือมือมือขึ้นสินั่งรถตู้มานั่นอยู่อยู่ระยองนั่นแหล้วล่ะเฒ่าแก่เพิ่นเลี้ยงส่งนะ
อืม
คล้ายๆว่ามันสาบบ้านเสร็จสาบบ้านเสร็จแล้วเพิ่นก็เลี้ยงสร้างเลี้ยงส่งเพิ่นก็ทำพิธีพิธีเพิ่นก็กราบไหว้ศาลพระภูมิอิหยังนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือจั่งเราสิขึ้นเรือนใหม่เพิ่นกราบส่วนมันก็สาบอันยามมื้อแลงเพิ่นทำพิธีกราบไหว้เพิ่นก็เลี้ยงน้ำน้ำแซวผลหมากรากไม้เพิ่นทำพิธีเพิ่น เออเลี้ยงส่งหรืออิหยังเพิ่นสิย้ายงานอิหยังจั่งซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
บาดนี้เพิ่นก็บางคนเขาก็ว่าโอ้ยคันผู้สิกลับบ้านก็มีสร้างสิกลับบ้านก็มีให้ขอโชคขอลาภอย่าเพิ่นเว้าไปเจนะ
อืม
ไปเจมันก็คนอีสานคือกันเขาเขาก็มักเลขคือกันซี้นะ
ค่ะ
แต่ทีนี้มันคือเว้าถูกหูแท้เป็นใจบ่ปากพ่อพ่อเพิ่นเลี้ยงแล้วบาดนี้บาดนี้ก็มื้อนั้นมันก็วันอังคารโทรหาหมอเด่นโทรหารถตู้เขาก็เออวันพุธเด้อเพราะว่ายามมื้อแลงก็รับรถตู้เขาก็ว่า
ค่ะ
อ้าบาดนี้ก็พ่อมืดพอสลัวสลัวบาดนี้เขาก็เก็บอันซุ่มหัวหมูซุ่มอิหยังผลไม้เขาเก็บมาเลี้ยงมาแจก
อืม
แจกลูกเล็กเล็กน้อยผู้เฒ่าผู้โอเขาก็มาเลี้ยงอันซุ่มเขาถวายมัน
ค่ะ
บัดมืดมามันต้องไปจุดธูปจุดเทียนต้องไปอีกบาดนี้หลังจากเพิ่นเอาของมาให้กินแล้วมารับประทานแล้วของไหว้
อืม
อันตัวเพิ่นนอนบ่หลับเลยมันทุ่มหนึ่งสองทุ่มหรืออิหยังว้าว่ากูก็สิขึ้นรถเมื่อมื้ออื่นมื้อฮื้อคือสิได้เงินค่ารถเนาะสิ้นเดือนนี่ว่าซั่นซะ
ค่ะ
สิ้นเดือนตัวนี้มันก็สิเป็นเดือนมีนาต้นเดือนมีนาเราลองไปขอมันกันนะเออทั้งพ่อก็เลยว่าจังซี้
ค่ะ
เลยจุดธูปจุดเทียนคือเพิ่นพาเฮ็ดนั่นล่ะเขาไปรอบสองเพิ่นสิหายเพิ่นสิด่าเพิ่นสิว่าหยังก็ตามเพิ่นมาคนมานอนหลับเบิดแล้ว
ค่ะ
มันจะเข้าสองทุ่มจุดธูปจุดเทียนขอบาดก็มันนอนดึกมันบ่เพิ่นก็มันก็บ่ฝันแน่บาดเลยนครนี่แจ้งว่าเออห้าทุ่มก็บ่ฝันเที่ยงคืนก็บ่ฝันบัดพอหูเมื่อขึ้นมาประมาณจักอืมสิแม่นตีสองหรือตีสามนี่ล่ะค่อนข้างว่าผู้เฒ่า ผู้เฒ่านี่เลาว่าฮ้วยพ่อใหญ่เจ้าสิกลับบ้านบ่เลาอุ้มเด็กน้อยมานี่ข้อยก็สิอยากเมือนำแหล้วเลาว่าเจ้าสิเมือรถตู้คันไหนล่ะพ่อเลาว่าอันข้อยคือบ่มีรถเมือแท้อันอันอันเฒ่ายายเลาก็คนทุกข์คนยากหาเช้ากินค่ำแต่งตัวก็มอมอซ้อนี่คือคนหาเก็บของเก่าอย่างนี้นะ
ค่ะ อืม
อุ้มลูกมาน้อยๆอันลูกนี่จักเป็นผู้หญิงผู้ชายดอกส่ำลูกอีผานี่
อืม
ห่วยเฮาก็สิเมื่อรถนั่นแหล้วตัวเฮาสิเมื่อรถพพญาเด่นมาส่งสู้ เฮาสิเมื่อมื้อนี้ได พอเขาลงวันอังคารกับวันพุธ เออวันที่เจ็ดเฮากลับแล้ว วันที่แปดคันคันมันตัวบ่มีเงินเงินค่ารถดอกตัวก็สิเมื่อได้เขาเก็บคนละแปดร้อยได้ว่า บ่มีก็สิขอมื้อนำแล้วมันว่า อันเฒ่าจ่ายขอมื้อนำไปผม เมื่อนำจอมันว่า ผมผมนี่แหละมาผู้เฒ่า คนรุ่นนี้ได้แล้วคนผู้สูงอายุ ขอมื้อนำตัวก็โอ้ยอันเฮาก็สิเมื่อผู้เดียวเฮาตัวสิเมื่อเฮาเมื่อจะได้ค่ารถเฮาบ่มีให้ตัวได้เฮามีเงิน เฮาก็บ่ได้เงินได้ว่า เขาเก็บคนละแปดร้อยตัวจะเอาเงินไปค่ารถให้เขาบ่มีก็สิขอมานำเราอ่ะ
ค่ะ
อันเด็กน้อยมันก็หายแม่แข็งดีหน่อยอันเป็นผู้หญิงผู้ชายเบิ่งบ่ครับ
อืม
บาดนี้ก็พ่อบ่เรื่องนั้นก็พอดีหัวเมื่อเลย โอ้ยหัวเมื่อมามาเบิ่งโทรศัพท์มัน ตีสามครึ่งมันสิเข้าตีสี่ตัวนี่ว่า
เด็กน้อยนี่เด็กน้อยเป็นทารกบ่ค่ะ
บ่แล้วมันก็ค่อนข้างว่ามันแล่นได้แล้วมันย่างได้แล้วแต่มันนี่ก็สิไปโรงเรียนศูนย์เด็กหรือเปล่า
อ๋อค่ะ ค่ะ
ในลาวนี่ล่ะแม่นรุ่นก็ไปศูนย์เด็กได้ล่ะก็บ่ว่าเด็กน้อยมันกำลังคลานได้บ่ท่าลูกท่าเล็กน้อย
ค่ะ
เออเขา
อันจุดเลขไว้นั่นคุณพ่อบ่ได้ไปเบิ่งบ่โตะ จุดธูปไว้
ไปอันก็ไปเบิ่งยามมื้อเช้าไปแล้วมันของของของมันหลังจากเขาเมื่อก็ไปกราบไหว้เพิ่นไปขอเพิ่นก็หลับที่หายไปบ่เลยหลับกันตายเลย
อืมค่ะ ค่ะ
บาดนี้เมื่อมาที่แรกมันก็ตกถูกมันก็บ่ฝันก็หลับอีโป้งหัวลงบ่ได้หลับอย่างเดียวห่วยว่าบ่ได้ดอกเด็กนี่ว่า
อืม ค่ะ
บาดนี้พอพอนี่แจ้งฝันเห็นอันนิดหน่อยมามาหา บาดวันบัดพอแจ้งมามันนำไปเบิ่งอีหม่องขี้เทียนมันหน่อยลง
อืม
ไปเห็นมันมันเห็นอันเบิ่งด้านล่างมันคือเลขเก้าแน่กับปานนี้ ก็คือคือเลขหนึ่งกับปานนี้จังซี่นะ
อืม
มันเป็น มันแนวมันเทียบมันหน่อยลงมันกองจนปูน คือคือเคยไปเฮ็ดกับพญาไว้อยู่เทิงภู
ค่ะ
มันเลขเลขเก้านี่ซัดขนาดใด แต่ว่าเลขหนึ่งนั่นมันเบิ่งจั่งหนึ่งก็คือเป็นเลขเลขหนึ่งอันลาวเลขหนึ่งไทยมันออกเป็นสีอยากเป็นศูนย์ก็ได้
อืม
มันจะเป็นเลขหนึ่งก็ได้มันจะเป็นเลขศูนย์เนี่ยมันมันจะออกสีบนแน่แต่ว่าหางมันเสือกยาว
อืมมันบ่ชัดปานใดบ่คุณตา
ห้วย เออมันบ่ชัด อาอาอาจจะเป็นเลขหนึ่งก็ได้หรือจะเป็นเลขศูนย์ก็ได้แต่ตัวมันชัดนี่เลขเก้าแล้ว
อืมค่ะ
เต็มลำเลย
ค่ะ
เออ บาดนี้โอ้ยแต่ก็บ่บอกหมู่ดอกหมู่ก็พวกโพไซสีเมืองใหม่แม่เขาก็สิเมื่อแน่ แต่พวกบ่เมื่อเขาก็ย้ายไประยองหยังอำเภอแถวๆนั่นล่ะ แถวอำเภอบ้านค่ายเขาก็ย้ายมันงานมันแหละเขาก็ย้ายไปเฮ็ดใหม่ บัดนี้พ่อก็กลับบ้านแล้วว่ากูสิพาเมื่อวะ พอก่อนสิพามาก็ว่ามันช่วงมันก็มีกิจกรรมแหน่ก็อยากมาออกบุญออกศีลแหน่หยังต่างๆ ไปก็ไปบ่ถึงเทื่อละยี่สิบหยังคือเรียนให้ทราบจังซี่นะหาสู่ข้าว
ค่ะ บัดนี้บัดนี้ถ้าให้คุณพ่อตีตัวเลขจากที่คุณพ่อเห็นจากขี้เทียนคุณพ่อสิ ให้ตัวใดกับท่านผู้ชม
ห่วยหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเลยหนู
หนึ่งเก้า
อืมค่ะ
เออ
เก้าหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
หรือไม่ก็ถ้าที่อันทุเพื่อนนี่ก็เก้าศูนย์ศูนย์เก้า แต่ว่าเก่ามันซัดมาแต่อันเก่าตัวเก่า
ค่ะ
อันอันหมออยู่กลางห้องเขาเขาถือคนละยี่สิบ สามสิบ พ่อนี่ซุยปัดซุยปัดแบบเก่าเลย
บัดนี้
เออพวกเขาก็ถือกันแซวสะงวดที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ บัดนี้ให้คุณพ่อตีตัวเลขจากความฝันว่าฝันเห็นผู้เฒ่าอุ้มเด็กน้อยมาหานี่ มาขอมานำนี่ คุณพ่อสิแปลเป็นจั่งใด
โอ้ยก็คือผ่านมาก็บ่เฒ่าก็เก่าแล้วเว้ยเนาะเห็นบ่เคยที่ผ่านผ่านมาที่มันพา
ค่ะ
ค่ะ
ให้ถือมั่งเสียดมั่ง
ค่ะ
เคยที่ผ่านๆหมู่เราเคยผ่านผ่านมา
ค่ะ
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 ผู้เฒ่ามันก็เก่าแล้วหนูเอ้ยไอ้
ค่ะ
ค่ะ
เด็กน้อยมันก็หนึ่งอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เออ มันก็คันคันมาสไตล์แนวนี้
ค่ะ
มันก็มันฝันไปแบบพ้อมเก่าอันเมื่อเดือนที่แล้วนั่นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นบ่ที่ว่าฝันเห็นปลาโสดยังได้แม่ไม้แม่มืออิหยังนั่น
ก็สิเข้ากันกับเลขเทียนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออบาดนี้ตัวเลขเทียนมันก็เป็นมันก็เลขเก่ามันก็ชัดชัดแต่ว่าเลขหนึ่งมันบ่ค่อยชัดปานใด
ค่ะ
มันออกจากไปทางเลขศูนย์มั่งจะออกไปทางเลขหนึ่งมั่งแต่ว่าตัวเก่ามันเต็มลำเลยชัดเลยนะเหลืองเออเห่อเด้
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ขี้เทียนมันก็เหลืองอยู่แล้วเหลืองเหลืองแจ่ม
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าให้คุณพ่อตีตัวเลขสามตัวนี่คุณพ่อสิตีเป็นตัวใด
เออ โอ้ยคันสามตัวนี่ก็พ่อก็มักเก้าศูนย์เก้าเลย
เก้า
เก้าศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
เก้าศูนย์เก้า
เก้าศูนย์เก้าเก้า
อืมแต่มันสองตัวถ้ามันสองตัวก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นบนหรือล่างหรือเปล่าบ่บ่บนก็ล่าง
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเก้านี่มาเต็มๆไม่เก้าศูนย์ก็เก้าหนึ่งไม่บนก็ล่างเป็นว่านะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าสามตัวก็เก้าเก้าศูนย์
เพราะเพราะว่ารอบว่างหั้นมันออกไปแล้วศูนย์เก้าคุณพ่อ
ค่ะ
เออศูนย์เก้า
อาจว่า คุณพ่อก็คิดว่าอาจน่าสิมาเก้าศูนย์
มาพอพวกผู้ใช้นั่นเขาก็
หรือสิมาเก้าหนึ่งก็ได้เนาะ
เออหรือจะมาเก้าหนึ่งก็ได้มันสิออกไกลๆกันนะพวกผู้ใช้เขาถือว่าที่มันออกศูนย์เก้าเขาก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
คนละคนละสามพันสี่พันเออบัดนี้พ่อเฒ่าแก่เพิ่นเลี้ยงส่งมาแล้วบัดมาเห็นคือพ่อก็มานอนฝันก็เห็นว่าผู้เฒ่าอุ้มมาเอ้ยมันก็เก่ายังอยู่
บัดนี้เพิ่นได้ขึ้นรถมานำบ่คุณพ่อ
ว้ายจังว่าที่จักขึ้นบ่ขึ้นแล้วบัดมันมาหับมาหายไปเลย
อืม
หลังจากเพิ่นขอมาน
อืม
ค่ะ
ำหลังจากเพิ่นขอมานำมันก็มันก็หูเมื่อมามันก็แจ้งแล้วแต่เพิ่นก็หายไปหายไปเพิ่นก็ย่างไปอุ้มย่างไปคือจังรถก็บ่ทันมาดอกแต่ว่าแต่ว่าก็คือทำท่าสิมานำอยู่ดอกคืออิหยังนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็มาบ่หายไปมันค่อนสิแจ้งแล้วมันตีสามครึ่งแล้วนะบัดนี้พอมันหกโมงบัดนี้พ่อก็จ้องไปเบิ่งขี้เทียนก็เห็นเต็มๆในเลขเก่า
อืม
ค่ะ
แต่ว่าเลขหนึ่งมันบ่แจ่ม
ค่ะ
ค่ะถ้าตี
ค่ะ
เบิ่งนี่คือเลขศูนย์เบิ่งนี่คือเลขหนึ่งสินะ
ตัวเลข
ค่ะ
ค่ะ
ตีตัวเลขก็ตรงกันกับเลขเทียนเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ มันตรงกันนี่หว่า
ค่ะ สามตัวคุณพ่อก็ให้มาเก้าศูนย์เก้า
เก้า เก้าศูนย์เก้า
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
ถ้าสองตัวนี่ก็เก้าหนึ่งเก้า
ค่ะ
หรือไม่บนก็ล่างสินะคาดว่าสำหรับสองตัว
ค่ะ ค่ะก็ให้ท่านผู้ชม
ค่ะค่ะ
โอ้
พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะเรื่องราวความฝันของลุงตาบมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
ก็บ่มีแหล้วลุงก็บ่มีลุงก็เห็นเต็มๆส่ำนี้แหล้ว
ค่ะ
ครั้งนี้ในเดือนนี้
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะลุงตาบเนาะ
ก็สิได้ไปทำงาน
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ครับ
ค่ะ
ะ
สวัสดี
ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขแนวทางความฝันของพ่อตาบเนาะค่ะเนาะเก้าศูนย์เก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันที่คุณพ่อตาบเพิ่นนำมาแบ่งปันในงวดนี้เนาะค่ะเนาะจังใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคโชคหมานหมานนำกันเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าปอก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม ที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปของจ่าปอจนจบเนาะค่ะเนาะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่กดติดตามจ่าปอก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามช่องจ่าปอเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางความฝันดีๆค่ะ คันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าปอก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ